เย็นวันหนึ่ง บนถนนสายหลักภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในขณะที่นายแดงกำลังขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เพื่อมุ่งหน้ากลับเข้าบ้าน เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นสี่แยกเล็กๆที่อยู่ภายในหมู่บ้าน จู่ๆก็มีสุนัขวิ่งออกมาจากข้างถนน ตัดหน้ารถมอเตอร์ไซค์ของนายแดง และรถมอเตอร์ไซค์ของนายแดงชนสุนัขตัวนั้นเข้าอย่างจัง ทำให้รถมอเตอร์ไซค์ของนายแดงล้มลง นายแดงได้รับบาดเจ็บเป็นแผลถลอกและฟกช้ำหลายแห่ง ส่วนสุนัขตัวดังกล่าว ภายหลังจากถูกชน มันก็วิ่งกลับเข้าซอยบ้านของมันไป ในขณะเกิดเหตุมีหลายคนในหมู่บ้านเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้น หลังจากนายแดงล้มลง มีคนวิ่งเข้าไปช่วยนายแดง 2-3 คน และมีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งเข้าบ้านไปหยิบชุดยาปฐมพยาบาลภายในบ้านมาช่วยทำแผลให้แก่นายแดง บรรดาผู้มีน้ำใจที่เข้ามาช่วยเหลือนายแดงต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สุนัขตัวดังกล่าวเป็นของนายเอกและนางเจี๊ยบที่เป็นสามีภรรยากันอยู่ในซอยตรงสี่แยกนั้น หลังจากนายแดงลุกขึ้นเดินได้ นายแดงได้เดินไปที่บ้านของนายเอกและนางเจี๊ยบ แต่นายเอกและนางเจี๊ยบเพิกเฉยไม่ยอมพูดคุยกับนายแดง นายแดงจำเป็นต้องฟ้องคดีต่อศาล นายแดงนำประจักษ์พยานได้แก่นายขาว ซึ่งเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เพราะบ้านของนายขาวอยู่ตรงสี่แยกหัวมุมณที่เกิดเหตุพอดี ส่วนบ้านของนายเอกและนางเจี๊ยบอยู่ติดกับบ้านของนายขาวที่อยู่ในซอยตรงสี่แยก นายขาวเบิกความต่อศาลยืนยันว่าในขณะเกิดเหตุนายขาวนั่งอยู่หน้าบ้านของตนเอง และหันหน้าไปทางถนนหลักของหมู่บ้านพอดี นายขาวเบิกความยืนยันด้วยว่าเจ้าของสุนัขคือนายเอกและนางเจี๊ยบ โดยภายในหมู่บ้านไม่มีสุนัขจรจัด คำว่าประจักษ์พยานมีความหมายตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 95 ที่บัญญัติว่า ห้ามมิให้ยอมรับฟังพยานบุคคลใดเว้นแต่บุคคลนั้น 1. สามารถเข้าใจและตอบคำถามได้ และ 2. เป็นผู้ที่ได้เห็น ได้ยิน หรือทราบข้อความเกี่ยวในเรื่องที่จะให้การเป็นพยานนั้นมาด้วยตนเองโดยตรง กลับมาสู่คดี ฝ่ายนายเอกและนางเจี๊ยบให้การต่อศาลว่า สุนัขตัวที่ก่อเหตุนั้น นายเอกและนางเจี๊ยบไม่ใช่เจ้าของแต่อย่างใด และนายเอกกับนางเจี๊ยบไม่รู้จักนายขาวและไม่เคยเห็นนายขาว ศาลชั้นต้นพิพากษาให้นายเอกและนางเจี๊ยบร่วมกันชดใช้ค่าเสียหาย ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับให้ยกฟ้อง นายแดงยื่นฎีกา ศาลฎีกามีคำพิพากษากลับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์โดยให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นที่ได้พิพากษาให้นายเอกและนางเจี๊ยบร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายให้แก่นายแดง ประเด็นแรกนายเอกและนางเจี๊ยบร่วมกันทำละเมิดต่อนายแดงหรือไม่ ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าสุนัขตัวที่วิ่งออกมาตัดหน้ารถของนายแดงนั้นนายเอกและนางเจี๊ยบน่าจะมีส่วนรู้เห็นหรือเคยดูแล เนื่องจากจุดเกิดเหตุเกิดบริเวณตรงข้ามซอยที่เข้าบ้านของนายเอกและนางเจี๊ยบภายในหมู่บ้าน ทางพิจารณานำสืบในคดีนี้ก็ไม่ปรากฏว่ามีสุนัขจรจัดหรือไม่มีเจ้าของอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน นอกจากนี้ประชาชนที่เข้าไปช่วยเหลือนายแดงกับทั้งได้ปฐมพยาบาลในเบื้องต้นทุกคนต่างบอกว่าสุนัขที่วิ่งมาตัดหน้ารถจักรยานยนต์ของนายแดงเป็นของนายเอกและนางเจี๊ยบ หลังเกิดเหตุนายแดงได้มีการเจรจาเพื่อขอพูดคุยเรื่องค่ารักษาพยาบาลและค่าเสียหายแต่นายเอกและนางเจี๊ยบเพิกเฉยไม่มายอมรับผิด ส่วนที่นายเอกและนางเจี๊ยบเบิกความปฏิเสธว่าไม่เคยเห็นนายขาวเพื่อนบ้านมาก่อนทั้งที่มีบ้านอยู่ติดกันทำให้เป็นพิรุธน่าสงสัย ทั้งนี้อาจเป็นเพราะนายขาวมาเบิกความเป็นพยานฝ่ายนายแดงยืนยันว่าสุนัขตัวที่ก่อเหตุเป็นของนายเอกและนางเจี๊ยบ นอกจากนี้ในทางนำสืบนายเอกและนางเจี๊ยบก็ยอมรับว่าเนื่องจากน้องสาวของนายเอกที่มีบ้านอยู่ริมถนนตรงที่เกิดเหตุเป็นผู้โทรศัพท์ไปแจ้งเพราะหากนายเอกและนางเจี๊ยบไม่ได้เกี่ยวข้องกับสุนัขน้องสาวของนายเอกก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแจ้งเหตุครั้งนี้ดังนั้นศาลฎีกาจึงวินิจฉัยว่าพยานหลักฐานของฝ่ายนายแดงมีน้ำหนักดีกว่าพยานหลักฐานของนายเอกและนางเจี๊ยบข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่าสุนัขที่วิ่งตัดหน้ารถจักรยานยนต์ของนายแดงเป็นสุนัขของนายเอกและนางเจี๊ยบ ประเด็นที่ 2 นายเอกและนางเจี๊ยบต้องร่วมกันรับผิดชดใช้ค่าเสียหายในเหตุละเมิดหรือไม่ นายเอกและนางเจี๊ยบเป็นเจ้าของสุนัขจึงต้องดูแลควบคุมมิให้สัตว์กีดขวางการจราจรโดยเป็นไปตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพ.ศ. 2522 มาตรา 111 ซึ่งบัญญัติห้ามมิให้ผู้ใดขี่จูงไล่ต้อนหรือปล่อยสัตว์ไปบนทางในลักษณะที่เป็นการกีดขวางการจราจรและไม่มีผู้ควบคุมเพียงพอ การที่สุนัขของจำเลยทั้งสองวิ่งข้ามถนนตัดหน้ารถจักรยานยนต์ของนายแดงในระยะกระชั้นชิดจึงเป็นผลโดยตรงที่ทำให้รถจักรยานยนต์ของนายแดงล้มลง อีกทั้งไม่ปรากฏจากทางนำสืบของนายเอกและนางเจี๊ยบจำเลยทั้งสองว่าขณะเกิดเหตุนายแดงขับรถด้วยความเร็วสูงและไม่ใช้ความระมัดระวังอย่างไร เมื่อกล่าวถึงตรงนี้พิจารณาจากคำวินิจฉัยของศาลฎีกาได้ว่าหากข้อเท็จจริงเปลี่ยนแปลงไปเป็นว่าขณะเกิดเหตุนายแดงขับรถด้วยความเร็วสูงและไม่ใช้ความระมัดระวังผลของคดีก็อาจเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เป็นคุณแก่เจ้าของสุนัขมากขึ้นศาลฎีกาจึงวินิจฉัยว่าเหตุละเมิดคดีนี้เกิดจากความประมาทเลินเล่อของนายเอกและนางเจี๊ยบที่ไม่ใช้ความระมัดระวังตามสมควรในการควบคุมดูแลสุนัข คำพิพากษาฎีกาที่ 6088/2559 ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก พ.ศ. 2522 มาตรา 111 บัญญัติห้ามมิให้ผู้ขี่ จูง ไล่ต้อน หรือปล่อยสัตว์ไปบนทางเท้าในลักษณะที่เป็นการกีดขวางการจราจรและไม่มีผู้ควบคุมเพียงพอเมื่อจำเลยทั้งสองซึ่งเป็นเจ้าของสุนัขจึงเป็นผู้ดูแลสัตว์จะต้องดูแลควบคุมมิให้สัตว์กีดขวางการจราจร การที่สุนัขของจำเลยทั้งสองวิ่งข้ามถนนตัดหน้ารถจักรยานยนต์ของโจทก์ในระยะกระชั้นชิดย่อมเป็นผลโดยตรงที่ทำให้รถจักรยานยนต์ของโจทก์ล้ม เมื่อไม่ปรากฏจากทางนำสืบของจำเลยทั้งสองว่าขณะเกิดเหตุโจทก์ขับรถจักรยานยนต์ด้วยความเร็วสูงและไม่ใช้ความระมัดระวังอย่างไร ดังนั้นเหตุละเมิดจึงเกิดจากความประมาทเลินเล่อของจำเลยทั้งสองที่ไม่ใช้ความระมัดระวังตามสมควรในการควบคุมดูแลสุนัข เมื่อมีความเสียหายเกิดขึ้นเพราะสัตว์จำเลยทั้งสองจึงต้องร่วมรับผิดต่อโจทก์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 433 วรรค 1